อายิโนะโมะโต๊ะ Smooth E Baby Face Foam ยาดมตราโป๊ยเซียน
จากฝีมือช่างภาพมือหนึ่งใหญ่อมาตย์นิมิตภาค และเบื้องหลังความตั้งใจสุดๆของเหล่าดาราสุดฮอตกว่าจะมาเป็นปฏิทินดาราช่อง 3 ปี 2556 ใกล้สิ้นปีแบบนี้นะคะเชื่อว่าแฟนๆของช่อง 3 คงกำลังใจจดใจจ่อรอปฏิทินดาราของช่อง 3 กันอย่างแน่นอนค่ะและวันนี้นะคะก็เปิดให้ได้จับจองอย่างเป็นทางการแล้ววันแรกค่ะแต่กว่าจะมาเป็นปฏิทินดาราช่อง 3 สวยๆแบบนี้นะคะเหล่าทีมงานโดยเฉพาะดาราค่ะเขาต้องมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างไรบ้างรวมทั้งคอนเซปต์ของปฏิทินดาราปีนี้เป็นอย่างไรเรามีเบื้องหลังมาให้ชมกันค่ะ โดยปีนี้เป็นปีแรกที่ได้ใหญ่อมาตย์นิมิตภาคช่างภาพมือหนึ่งเป็นผู้ดูแลการถ่ายภาพปฏิทินทั้งหมด 12 เดือนและเตรียมงานกันมาร่วมครึ่งปีภายใต้คอนเซปต์สีสันค่ะ
สีสันเนี่ยมันจะเป็นหลากหลายมาจากดอกไม้มาจาก เสื้อผ้า
ค่ะ
มาจากการละเล่นหรือว่ามาจากต่างๆรอบตัวเราเอามาให้มันสนุกขึ้นฮะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีสดๆของเสื้อผ้าอะไรอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นฮะมันเราเอาจากพ็อปรอบกายมาใช้ได้หน้าปกที่เราต้องการจะ present ตัวดาราอย่างเดียวซึ่งดาราแต่ละคนเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ย พ็อปมันจะไม่มีใช่เราก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันเป็นสีสดๆ
ค่ะ
แต่ว่าสดๆให้มันดูน่าติดตามเนี่ยก็คงประมาณเป็นแบบว่า ให้ดูน้อยชิ้นหน่อยหนึ่ง
หลายคนถามอีกบอกว่าโอ้โหถ้าให้ใส่เสื้อกล้ามขนาดนั้นแล้วทำไมไม่ถอดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะ ปีหน้ามั้ง
น้องๆเด็กๆเขาเรียกว่าเพิ่งมือใหม่ในวงการ
ไม่ใหม่นะฮะแต่ละคนโปรหมดเลยนะโพสท่าเก่งกันหมดเลยคิวดาราก็แน่นกันทุกคนแล้วเราก็ได้แต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้น
กว่าจะได้มาแต่ละคนนี่นัดคิวกัน
เหนื่อยมากครับเพราะว่าบางคิวต้องออกตั้งเริ่มเนี่ย7 โมงตี 5ก็มี
นอกจากทีมงานฝีมือเป๊ะแล้วเหล่าดาราเขาก็ทุ่มเทกันเต็มที่เพื่อให้ได้ภาพสวยๆงานนี้เราก็มีภาพเบื้องหลังมายืนยันอย่างเดือนนี้สาวๆยอมโพสท่ายากนานๆชนิดเมื่อยก็ไม่ถอยค่ะ หรือยอมแม้จะต้องเจ็บตัวเพื่อแฟนๆก็ทำได้ ส่วนเหล่าดารามืออาชีพที่ปกติถ่ายเทคเดียวผ่านคราวนี้จะให้ถ่ายกี่เทคก็ไม่บ่นค่ะ อีกหนึ่งความตั้งใจต้องยกให้หนุ่มๆที่ฟิตกันมาอย่างดีเพื่อโชว์หุ่น firm ๆแถมฟิตกันวินาทีสุดท้ายหน้ากล้องเลยทีเดียว เห็นความตั้งใจและจัดเต็มของทีมงานและเหล่าดาราขวัญใจแล้ว งานนี้ต้องปรบมือให้ แต่ภารกิจปฏิทินของพวกเขายังไม่จบ เพราะเหล่าดาราสุดฮอตเตรียมเคลียร์คิวมาเซ็นชื่อบนปฏิทิน พร้อมให้แฟนๆได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ในวันที่ 28 29 30 พฤศจิกายนนี้ ที่อาคารมาลีนนท์ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงด้วย โอกาสดีๆแบบนี้แฟนๆช่อง 3 ห้ามพลาดค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
บางคนในเวลาซื้อหลาย ชุดหลายเรียกว่าหลายอันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะแล้วก็นำมาให้กับดารา
ครับครับ
เซ็นกันนะคะ ซึ่งก็มากันได้ค่ะ วันที่ 28 29 30 นะคะ ที่อาคารมาลีนนท์เริ่มแต่ 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะก็มาแต่เนิ่นๆแล้วกัน
ครับ